Audio Jungle.
นายกท่านรองนายกบัวลำท่านรองนายกนะครับเอาอย่างนี้ประชาสัมพันธ์ครับ ไหนอ่ะ นะครับท่านนายอำเภอชนะครับ เออ
ของการมาตรการของโควิด ทุกคนที่ที่อยู่ในสนามนี้นะครับอย่างน้อยสองเข็ม
เอามาเยี่ยมจังครับมาถ่ายรูปครับ
นะครับผู้สื่อข่าวจากโอ้ปากพนังครับ
โครงการที่ดีครับ
ของภาครัฐภาคเอกชนนะครับผมในนามของทีม วี พี ปตททิพย์นะครับซึ่งเป็นฝ่ายเลขาก็ประกอบด้วยพิธี ปพิพัฒน์โก้นอกนะครับแล้วก็ทุกๆคนนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามต้องขอโทษด้วยนะครับเราจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อ ความรักความผูกพันกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกับทางท่านผบมณฑลทหารบกที่สี่สิบสองท่านพลพลตรีอดิศักดิ์นะครับแล้วก็พี่นิคมที่ลงไปคว้าชนะนะครับก็เลยเกิดวันนี้ขึ้นมานะครับก็เลยว่าก็คือเรื่องของการพี่ช่วยน้องมอบอุปกรณ์กีฬาแล้วก็มอบเงินสนับสนุนให้กับอำเภอซึ่งท่านนายอำเภอหาดใหญ่นะครับชาวกิจนะครับ เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้นะครับก็จะมีการมอบเงินให้เรียบร้อยกับท่านวันนี้นะครับก็ในโอกาสนี้นะครับผมอยากให้ในนามของการกีฬาในนามของทุกภาคส่วนในนามของสมาคมกีฬาในนามของ อำเภอทุกอำเภอนะครับอยากมอบของที่ระลึกให้กับผู้ว่าก่อนนะครับ
ทางนี้ด้วยครับทางนี้ด้วยครับ เลยครับมองกล้องเลยครับ มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
และผู้รักกีฬาทุกท่านนะครับ ทุกคน ต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา แต่ว่าอยากให้ถือว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมรวมน้ำใจของพวกเราทุกคนที่จะมอบให้กับสังคมซึ่งเราก็ทำกันมาโดยตลอดก็อยากให้มีการ ขยายผลสนุกสนานกันแล้วได้ทำบุญด้วยนะครับก็จะเกิดประโยชน์แก่แก่ลูกหลานของเราเยาวชนของเราต่อไป โอกาสนี้ต้องขอบคุณพวกเราทุกคนแล้วก็คิดว่าเกษียณแล้วก็ถ้ามีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ก็ก็ยินดีจะมาร่วมงานต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ผู้ว่าการจังหวัดสงขลานะครับสมาชิกทีม วี ไอ พี ปปทหาดทิพย์ นะครับเมื่อกี้ต้องกราบขอโทษท่านผู้ว่าอย่างสูงมองมองไม่เห็นจริงๆ ไม่ไม่ใช่ว่าพอท่านใกล้เกษียณแล้วผมมองไม่เห็น แดงไปหมดนะครับ นะครับในนามของอำเภอหาดใหญ่นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทีม วี ไอ พี นะครับทีมฟุตบอล วี ไอ พี กกทกับหาดทิพย์นะครับที่ได้จัดกิจกรรมดีๆก็คือโครงการ ครั้งที่สิบนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยได้หยุดชะงักไปเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับก็มีการผ่อนคลายให้สามารถเล่นกีฬาในสนามที่กลางแจ้งได้ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็ งบประมาณที่ท่านให้มาผมก็จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับเยาวชนของ
ก็ให้ท่านผู้ว่าได้มอบ ทุนการศึกษาให้กับท่านนายอำเภอหาดใหญ่นะครับ สามหมื่นห้าพันบาทนะครับ ดังๆเลย
ก็ขอกราบเรียน ท่านผู้ว่าการนะครับผมนายนิคมครับโรงไฟฟ้าจะนะนะครับก็ปีนี้เกษียณพอดีนะครับก็ถือโอกาสได้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะได้มีกิจกรรมดีๆสิ่งดีๆพี่ช่วยน้องนะครับ พี่ช่วยน้องนะครับก็เป็น สิ่งสร้างสรรค์ที่ดีเพื่อสังคมส่วนรวมเพราะผมเนี่ยเป็นประชาสัมพันธ์มวลชนโรงไฟฟ้าจะนะครับยี่สิบปีมาแล้วครับปีนี้เกษียณพอดีก็ภูมิใจนะครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับ น้ำงอพอครับ ขอได้ตลอดเวลา
ได้บำรุงครับบำรุงได้นายกโลก
ยิ่งใหญ่ฟุตบอลเกียรติ พี่ช่วยน้องน้องช่วยพี่ โดยการดับกรรมการออกปาก เสียงนกหวีดดัง ท่านผู้ว่าส่งให้นายอำเภอบางกำ นายอำเภอบางกำก็ส่งนายอำเภอนาหม่อมที่วัดที่วัดส่งให้ผู้ว่าผู้ว่าส่งให้นายอำเภอบางกำบางกำส่งให้นายอำเภอเมืองสายาจังหวัดทำเนียบ เดินผู้ว่าผู้ว่าส่งไปไหนส่งให้นายอำเภอเมืองติดเบอร์ดีใจกลัว
ขอครับนะครับเดี๋ยวขอคุยก่อนครับ ครับต่อตอนนี้นะครับทำการแข่งขันนะครับใน
ท่านผู้ว่าจังหวัดสงขลา
ครับขอด้วยครับขอการยางจังหวัดสงขลาครับนี่พอโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองทุ่งคำเสาครับ นี่ครับรองนายกนะครับของเทศบาลเมืองทุ่งคำเสานะครับ
ครับท่านนะครับ
ลงนำนะครับลงนำนะครับลงให้นะพอเอครับเมื่อกี้วิ่งดีครับตอนนี้วิ่งเริ่มเริ่มครับพอเอหมายความว่าไงครับ
โอ้ครับลงให้พอหญิงพอหญิงชาวนาจังจะลาไปเลย ลงไปลงไปลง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 ไปติดไป ลงไปเบอร์เจ็ดสองครับคุณยกก่อนเจ็ดสองเลย ไปไหนเบอร์บางลำ อ่าติดนายเบอร์ปัญญาจากสิงหานคร ไอ้โก้สมพร เบอร์สามเก้า
ผู้ว่าครับ
ผู้ว่าผู้ว่ามองซ้ายมองขวาส่งให้ใครส่งไม่ส่งมองส่งใกล้ๆให้ทางนายอำเภอนะครับผมนายอำเภอวัดนายอำเภอวัดส่งนาย นายอำเภอบางกำ ผู้ว่าบอกว่าใครยังน้อยรู้จะส่งให้ใครครับขอโทษด้วยนะครับ
ไปก็ได้กำนันครับกำนันโต้งครับแห่งตำบล
นายอำเภอปัญญาท่านนายอำเภอปัญญาส่งให้เบอร์เจ็ดสองไม่รู้ชื่ออะไรเดี๋ยวไปดูชื่อส่งให้นายอำเภอเมืองนายอำเภอเมืองว่าที่ปลัดจังหวัดคนไปลงคนไปนายอำเภอหน้าบอกหน้าบอกลองลองลองเด็กเสิร์ฟยิงแหม
ท่านรอง ให้กำนันโต้งไปครับ
นายอำเภอเมืองอ๋อนายอำเภอบางกำบางกำส่งให้ใครไม่รู้ไม่เห็น
นายกโลดบางเรือครับมองไม่เห็น
ไม่เห็นนะครับนายกโลก ส่งให้ท่านผู้ว่าผู้ว่ายังสงขลาส่งให้บางกำนายบางกำส่งให้นายอำเภอเมืองไม่ผ่าน
ได้ท่านผู้ว่า ได้เลขา
ส้มตำกินได้เลยนะครับ เลขาส่วนตัวนะครับพี่ส้มตำกินได้เลยนะครับน้ำอะไรไปหยิบได้เลยนะครับส้มตำ เอามาดูกันต่อครับนายกโลดส่งให้เบอร์ยี่หก เบอร์ยี่หกเสียตู้มันจะภาคของเมียพี่ใหญ่นะครับเจอรองทัน รองทันเลยส่งให้ปลัดศักดิ์ ปลัดศักดิ์ส่งให้ อาจารย์โชคอาจารย์โชคให้ปลัดศักดิ์ ที่เกิดพี่ลงละนี่ โอ้แม่แต่ ผู้ว่าอย่าลงมาเลยครับผู้ว่าครับ ครับ ส่งให้พอ ส่งให้ประศักดิ์ประศักดิ์ส่งให้ดรโชคดรส่งให้ ใคร เอาให้พี่สิงห์มณีเด็กพี่ส่งให้นายเพิ่มเว้ยนายเพิ่มดูนี่นะดูกันหลอกเบอร์ที่เจ็ดลงเด็กเธอมาคนแล้วดูลงไปไหนไม่แกลงลงตัวเองครับลงตัวเองครับผมนึกเลยว่าลงตัวเองแกลงตัวเองครับ เออลบเองครับแกลบเองครับยังไม่เข้าขาทีนะครับ เออปลอบใจ อ่า อ่าผมเรียกว่าน้องน้องปอบน้องปอบเจอผมตลอดคนนี้ ปอบใจ ฮะ เออปอบมาที่มาเนี่ยผมบอกกันว่า โอ้จริงเหรออ่ะพวกกันว่าเก่งเรือ มาวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับมาวันนี้ส่งให้นายอำเภอปัญญาเบอร์สิบครับส่งให้พอพระพงศ์พระพงศ์ส่งให้อาจารย์ดรโชคดรโชคส่งให้นายอำเภอเบอร์ยี่สิบเจ็ด เบอร์ยี่สิบเจ็ดโลกโลกโลกก่อนครับคนเล็กจะโลกก่อนผมไป ส่งให้ที่สิงห์มณีนักมวยของเขาไว้น้ำใจจากนครว่าไม่พอ ติดเบอร์ที่ห้า ครับก็มาคุยกันต่อครับเมื่อกี้ประชุมลับครับ ท่านผู้ว่ามานั่งที่เดิมครับท่านผู้ว่าครับมานั่งตรงกลางเลยครับท่านครับ ลงเรียบร้อยครับท่านผู้ว่าบอกว่าเรียบร้อยครับไม่มีปัญหาอะไรครับก็มาดูกันต่อครับ วันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่วงการกีฬาครับพี่ช่วยน้องน้องช่วยพี่ ดูเบอร์สิบสี่ครับดูลีลาส่งให้พอต้อยว่าไงพอต้อยตรงรองนายกควรลำรองกอบชัยกอบชัยครับเดิมยิงไปยิง ลูกนี้แน่นอนครับ แน่นอนจริงๆครับวันนี้